สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ นี่นะคะ คนงานของเรานะคะ คนงานกรีดยางของเรานะคะ นี่คือเป็นลักษณะคนงานกรีดยางของเรานะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ไม่ได้เป็นตัวใหญ่เหมือนที่เห็นในกล้องเนาะ เล็กเท่าพอลลี่นะคะ เนี่ยดู ฝีมือการกรีดยางนะคะ นี่นะคะ จกขายจักเทื่อไป
ฮะ
จกขายจักเทื่อแหละ
จกขายสองเทื่อแล้วครับ
เนี่ยครับ เพิ่งเปิดหน้ายาง เพิ่งจะเอาไปขายได้สองรอบเนาะ นะคะ ทั้งหมดอะ มัน ยางมันทั้งหมด <coughs> ประมาณจักร้อยเหรอ
ประมาณ 300 กว่าๆ
แต่ว่าถ้าทั้งสวนนะมันจะประมาณ 600 เนาะ ตอนที่ปลูกใหม่ๆนะ มันจะมีต้นกรีดได้กรีดไม่ได้นะคะ ที่กรีดได้ก็ประมาณ 300 เนาะ อย่างต้นนี้ก็มันโดนน้ำท่วมนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ มันโดนน้ำท่วมมันก็จะแค่แก่นแล้วก็กรีดไม่ได้เนาะ
แม่รู้ไหมทำไมเจ้าคุณถึงตูดเปียก
ไม่รู้ครับ
พระราชขี้ตม
โอ้ พระราชขี้ตมเหรอลูก <laughs> พูดไทยนะ พระราชขี้ตมนะคะ ลูกชายพระราชขี้ตมมา ตูดเปียกนะคะ <coughs> นี่น้องเขาเป็นคนที่กกตูมนะคะ เป็นที่เคยกรีดยางให้คุณกีนะคะ รอบที่แล้วนะคะ ก่อนจะปิดหน้ายางนะคะ รอบนี้ก็ให้มากรีดของพอลลี่เนาะ
แม่ แม่ลองจับตูดสิ
เปียกเหรอ โอ้ย
แล้วก็ไปล้าง นี่ วิ่ง
กรีดมาซ้ายก็ได้ขวาก็ได้บอก
วิ่ง แม่ ถ้าคุณวิ่งเกินมันก็เลยพลาด
นี่นะคะ ยางเรานะคะ นี่นะคะ การหยดของยาง ต้นยางของเรานะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ถ้วยใหม่นะ ถ้วยเก่านี่เต็มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้วยอันเดิมนะคะ อันนี้ถ้วยใหม่นะคะ พี่น้อง นี่คือการหยดนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นรายได้อีก ทางหนึ่งนะคะแต่ว่ารายได้ตรงนี้คือให้พ่อเนาะ ให้พ่อนะคะ แบ่งกันกับ ลูกจ้างที่มากรีดยางนะคะ คือในส่วนนี้พอลลี่ไม่ได้ขอแบ่งด้วยนะคะ กับพ่อนะคะ ให้พ่อไปเลยนะคะ ก็ <coughs> เอาไว้ให้พ่อได้ใช้เนาะ ในส่วนนี้นะคะ มีการหยดของน้ำยางเรานะคะ เขาก็ไหลหยดเร็วนะคะ ถือว่าหยดเร็วนะ ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ต้นยางก็จะอยู่หลังบ้านลุงพลนี้ด้วยนะคะ คือแต่ก่อนน่ะ ตอนพอลลี่มากรีดเองนะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ มันจะไม่เป็นชุมชนแบบนี้มันน่ากลัวมากนะคะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงจิ้งหรีดอะไรเสียงกบเสียงเขียดเนาะ
แม่ไปเล่นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
ครับ ค่ะ แต่ก่อนมากรีดคนเดียวนะ วิ่งนะคะ คือวิ่งกรีดนะคะ รีบกรีดรีบกรีดให้มันเสร็จเร็วๆเนาะ เพราะว่า ถ้าจะให้พี่ตั้มมาด้วยก็ไม่มีใครจะอยู่กับลูกเนาะ ก็ให้พี่ตั้มเขาพักผ่อน เพราะว่ากลางวันเขาจะซ่อมรถเนาะ กลางวันซ่อมรถกลางคืนมาก็ให้ดูลูกเนาะพอลลี่ก็จะมากรีดคนเดียวนะคะ ตอนนั้นนะคะ นี่นะคะหยดเร็วมาก ตอนนั้นกรีดได้น่ะ ก็รายได้เฉลี่ยนะคะ มันจะขายประมาณเดือนหนึ่งจะขายประมาณ3 รอบ 4 รอบนะคะ เพราะว่า8 มีดแล้วเราก็ขายเนาะ เรากรีดแบบ8 มีดนะคะ เราก็ขายเอามาขายนะคะ ก็จะตกประมาณ เดือนละ30,000ได้นะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะราคายางมันเริ่มดีดตัวเนาะ ราคายางเริ่มดีดตัวนะคะ มันแต่ก่อนพอลลี่กรีดนะ กิโลละ20 บาทนะ18 บาทก็มีนะคะ ก็ยังได้30,000เนาะ ตอนนี้มัน30นะคะ อยู่ที่29 30 บาทเนาะ มันก็จะได้เยอะกว่าตอนที่พอลลี่กรีดเนาะ ตรงนี้นะคะ เป็นหลังบ้านลุงพลเนาะ แต่ก่อนก็ยังไม่มีรั้วเนาะ เมื่อกี้ก็จะมองเห็นกันอยู่นะคะ ค่ะ มันแสงอะไรวะ แสงแดงๆ อ๋อ ไฟท้ายจักรยานนะคะ <laughs> ข้อยก็ตกใจหมด นึกว่าแสงอีหยังเนาะ นี่นะคะ ที่เราทำตรงนี้คือเราไม่อยากเสียรายได้ในการกรีดยางนะคะ เราทำบ้านอะที่ให้เป็นกระต๊อบให้เช่านะคะ เราจะทำตรงร่องระหว่างต้นยางเนาะ เราทำตรงร่องระหว่างต้นยางนะคะ นี่นะคะ อย่างต้นนี้ไปถึงต้นนู้นเราก็จะมาวางตรงกลางร่องเนาะ บ้านหลังนี้อย่างนี้นะคะ เราจะไม่ตัดยางออกเนาะ หนึ่งก็คือมันยังทำรายได้ให้เราได้เนาะ สองก็คือถ้าตัดออกมันจะแดดร้อนมาก จะไม่มีร่มนะคะ ค่ะ จะไม่มีร่ม ไม่มีอะไรเนาะ ค่ะ นะคะ แต่บ้านแต่ละหลังน่ะ แต่ในส่วนของข้างหน้านะคะ ส่วนของหน้าที่เป็นลานนี่นะคะ พ่อกับแม่เขาวางแผนไว้ดีนะคะ พ่อกับแม่เขาวางแผนไว้ดี คือเขาปลูกไม่ได้เต็มพื้นที่นะคะ ส่วนในสวนยางนะคะ ต้นยางเราไม่ได้เต็มพื้นที่เนาะ ข้างหน้าจะเว้นไว้เนาะ คือจะมีการเว้นไว้เพื่อเผื่อลูกหลานจะมาสร้างบ้านติดถนนอะไรเงี้ย จะเว้นไว้นะคะ แล้วสวนยางนี่นะคะ ก็จะเป็นระดับลึกเข้ามาอีกนะคะ จะเป็นแนวยางนะคะ จะลึกเข้ามานะคะ นะคะ ข้างหน้านี่คือเป็นโล่งนะคะ ท่านคิดการไกลว่าให้ลูกให้หลานได้สร้างบ้าน ไม่ต้องตัดต้นยางเนาะ ท่านก็ปลูกแต่เป็นแนวข้างในเข้าไปนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ